เอาเอาเอามาไงเนี่ย ลบครับ
ไม่เชื่อก็ได้เลิกสักที
เอาตัว damage ก่อนนะกันนะ เฮ้ยมังกรตีตุย มาแล้วจ้า อันตีไปแล้วนะ โอ้ย กด skill สองบ่ทัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมารีวิว skin ใหม่สิเนสเทียนะครับ ชื่อย่อมันก็ชินนะครับตัวเนี้ยนะ
ชนะได้นะ
อัพสองน้ำนะครับตัวเนี้ย รุ่นก็เป็นเทมกำลังแฝงเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ทำไมมันจะไปตีบับปาว่า เดี๋ยวผมต้องตั้งขาใหม่ละไปตีคลิปเล็กเฉยเลย โอ้ได้อยู่นะ
กำลังไป
ไม่เชื่อก็ตามใจ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated.
ถอย
ไม่เชื่อก็ตามใจ
เรียกเลือดก็แล้วกันครับ ตีดำดาวนๆไปครับ โอ้ เป็นวัดนะผม
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
อ๋อ เป็นวัดครับผม เป็นวัดแล้วผมนะ อย่าลืมดูแลตัวเองหน่อยนะครับ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยนะ
ถอย
เกมนี้มีเกม
อ๋อ พอเล่นเฮาโดนนะ รูมันติเลยนะ น่าเล่นจัดเลยครับผม อันติว่าแหละ
สัญญาณเน็ตปกติ โจมตี
ว่าไปก่อนครับ รอเลทนะ ต้นเกมเขาได้มาสามคิวถือว่าโอเคแล้วครับ
เลนกลาง ระวังด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. พลังงานบางอย่างในพุ่มอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมจะตาย อยู่ข้องกันเยอะนะ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
อันเนี้ยไม่ไหวครับแพ้ทางน้องยุยุเอะนะ เอาเอาเอามาไงเนี่ย ลบครับ
ไม่เชื่อก็ได้เลิกสักที
เอาตัวดาเมจก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมังกรตีตุย มาแล้วจ้า
ถือว่าฟาดเคราะห์และกันนะ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
ยอม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ An enemy has been defeated.
เหลือกันเนี่ยผมต้องไปปิดแล้ว
สุดยอด
เสริมดวง
อันตีไปแล้วนะ
You have defeated an enemy. รับคำพยากรณ์ไปซะ
โอ้ยกดสกิลสองบ่ทันนะนักแหลกครับผม
โจมตี
เน็ตปิงนะเมื่อกี้เนี่ยว่าทันไหลนะ
Tower has been destroyed. อ่ะอ่ะอ่ะ Your team has destroyed a tower. ไม่เชื่อ
บ่ทันมันนะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
อ่ะอ่ะอ่ะ
บวกกันอีกเลยเลย
ซุปเปอร์
เอ็นกลางก่อนนะครับ
ส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. มีพลังงานบางอย่างในพุ่มผูกดวง Ultimate. ผูกดวง Dominating. ไม่เชื่อก็ตามจ้ะ
อยู่เยี่ยมคือกาลิ่นจังว่า มานี่ดิ แลกเลือดหน่อยนะกัน โอ้ ดูดสวย ไกลจังครับผม งานตีสวยนะ แต่ไปสอนคนของท่านแล้ว ตายพลังแฝง รออันตีครับผม ค่อยเข้าไปเล่นไหม เก็บสแต็กก่อนละกัน เพื่อนเปิดน่าจะไปสอนท่าน อืม ดูดสวยอีกแล้ว ดอกสวย นี่ตันสวยจริง พี่ด้วยครับผม เจ็บเอ็ดเลยครับ โอ้ยเนาะ เสียงดังจังเลย มันเกิดท่านนะครับ เหลือรถถังตัวเดียว ถอยดีกว่า ไปเอาข้องดีกว่าครับ ดูอันตีไปแล้วนะ ตัวนี้มันจะแบกทีมครับ มันต้องเร่งมันดีๆนะ เนี่ยครับ พอมันตายจะเล่นง่ายครับ ปึ๊บ สามทางกันละกันครับ อันติไปแล้วนะ โอ้โหมันจะซิกแซก ไปแล้วจ้า ปึ๊บ ดึงโดนอีกเลย จีจี้ครับผม โอ้กว่าจะจบ โอ้โหขาดสิบหกตายสี่ครับ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมารีวิวสกินใหม่ตัวอื่นให้ดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม